สะอาดเกินอะมันก็คือทำให้เชื้อโรคอะมัน overgrowth ได้เหมือนกันฆ่าทั้งจุลินทรีย์ตัวดี และทั้งตัวไม่ดีในเวลาเดียวกัน มันทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเรามันไม่ balance การทำความสะอาดบ่อยๆ เราก็จะไม่มีจุลินทรีย์ที่มันหลากหลาย ดังนั้นโอกาสที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราอะก็น้อยลง เวลาที่เราป่วยอะค่ะ แล้วเราตัดสินใจไปโรงพยาบาลเลยอะจริงๆ
ค่ะ
อันเนี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะอะไร
อืม
การที่เราป่วยอะคือภูมิคุ้มกันเรามันต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
เรามีโอกาสจะไปแลกเปลี่ยนเชื้อได้มากเหมือนกัน หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่แม่ฟ่อนน่ะอยากถามคุณหมอมากๆ เพราะว่าปัจจุบันน่ะลูกป่วยง่าย ป่วยบ่อย แล้วก็เราอะรู้สึกว่าเชื้อโรคอะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ทำให้บางทีอะรู้สึกแบบ เอ้ย พาลูกออกนอกบ้านดีไหม พาไปเล่นนี่ดีไหม พาไปนั่นดีไหม เหมือนกลัวเขาจะป่วย
คือถามก่อนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราสะอาดมากเกินไปอ่ะมันก็ทำให้เราป่วยบ่อยได้เหมือนกัน
จริงเหรอคะ ปกตินี่แอลกอฮอล์ต้องติดมือนะ
<laughs> ตรงกันข้าม
เออ สะอาดมากเกินไปไม่ดีเพราะอะไรคะ
ถูกต้องคือสังเกตไหมว่าเด็กยุคนี้เลยดีกว่า
อืม
เด็กที่อายุประมาณ2ขวบขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
จะค่อนข้างเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเพราะว่าพ่อแม่ที่เป็นอย่างยุคเราผู้ซึ่งผ่านโควิดมาเราจะรักษาความสะอาดเป็นพิเศษเพราะเรากลัวเชื้อโรคจะไปตกสู่ลูกเรา
ใช่ใช่ อืม ในกระเป๋าต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์
แต่รู้ไหมว่าจริงๆถ้าเราสะอาดเกินอ่ะมันก็คือทำให้เชื้อโรคอ่ะมัน overgrowth ได้เหมือนกัน
ยังไงคะ
คือถ้าเราสะอาดเกินไปมันฆ่าทั้งจุลินทรีย์ตัวดีและทั้งตัวไม่ดีในเวลาเดียวกัน มันทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายเรามันไม่ balance
อืม
คืออย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดของเราอะค่ะอยู่ในลำไส้ซึ่งมันประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ทั้งตัวดีและตัวไม่ดีเคยเล่าให้ฟังว่าการกินยาฆ่าเชื้อที่มากเกินไป
ใช่ มันทำลายหมดอืม
กินบ่อยเกินไปมันทำลายหมดเช่นเดียวกันกับการทำความสะอาดบ่อยๆเราก็จะไม่มีจุลินทรีย์ที่มันหลากหลายดังนั้นโอกาสที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราอะก็น้อยลง
อืม
จริงๆอ่ะการที่ลูกเราอ่ะได้ออกไปเช่นตลาดสดอ่ะตลาดสดมันเป็นที่รวมของแบบหลายอย่างมากเลยนะทั้งผักทั้งหมูไก่ของสด
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
มันค่อนข้างแบบมีจุลินทรีย์ที่หลากหลายอ่ะ
อืม
จะเรียกว่ามันไม่ได้ถึงกับเรียกว่าสกปรกไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่ามันเป็นที่ที่แบบเป็นแหล่งรวมของสดที่มันค่อนข้างก็มีเชื้อโรคพอสมควรอ่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
การที่เราไปเหยียบตรงนั้นบ้าง การที่เราได้สูดกลิ่นการที่เราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นบ้างอะค่ะมันทำให้เราได้แลกเปลี่ยนจุลินทรีย์แลกเปลี่ยนกับ ecosystem ของสิ่งแวดล้อมนะตรงนั้น
อืม อ่า เหมือนเจอวันละนิดวันละหน่อยอืม
ถูกต้องถูกต้องแล้วถามว่าเราจำเป็นต้องสะอาดมากไหมถ้าเราสะอาดมากอะจุลินทรีย์มันก็ไม่หลากหลาย
อ
สิ่งที่เกิดืขึ้นก็คือเราก็จะมีจุลินทรีย์แบบเดียว
ม ค่ะ
แล้วมันก็ป้องกันได้แบบเดียวพอมันไปเจออะไรที่มันหลากหลายขึ้นร่างกายก็งงก็เลยเกิดอาการ เป็นติดเชื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังแล้วนึกถึงสิ่งที่แม่ฟ่อนเคยอ่านเจอแม่ฟ่อนเลี้ยงลูกกับหมากับแมวแล้วก็เคยอ่านเจอว่าเอ้ยการเลี้ยงลูกกับหมาแมวเนี่ยทำให้ลูกป่วยน้อยลงอันนี้จริงไหมคะ
ค่ะ จริง อันนี้หมอก็เลี้ยงลูกกับสัตว์เหมือนกัน ก็เลี้ยงกับหมาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วการที่เราเลี้ยงลูกกับสัตว์เหมือนกันกับตลาดสดเลย
ค่ะ
เรามีการแลกเปลี่ยน
อืม
ecosystem ของกันและกัน
อ๋อ
หมาสปีชีส์ของเขาก็จะมีจุลินทรีย์อีกแบบหนึ่งถูกต้อง
จุลินทรีย์ของเขาอ่า
การที่เราสัมผัส การที่เราหอมแก้ม การที่เราเล่นกับเขาอยู่ใน environment ของเขาอะมันทำให้เราได้แลกเปลี่ยนจุลินทรีย์
ผล ค่ะ
ดังนั้นอะภูมิคุ้มกันเราก็จะแข็งแรงมากขึ้น แล้วในระยะยาวมันก็มีงานวิจัยนะคะที่บอกว่าจริงๆเลี้ยงลูกกับสัตว์อะโอกาสที่จะป่วยจากโรคอ้วนหรือว่าการเป็นเบาหวานก็ลดลงจริงๆอะพอคิดกลับไปกลับมามันตรงไปตรงมาเนาะก็คือว่ามันกระตุ้นทำให้จุลินทรีย์เรามันหลากหลายอย่างที่เคยบอกว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการอ้วนผอม
ค่ะ อือหือ อ่า
และการอักเสบเหมือนกันดังนั้นพอมันลดพวกนี้โอกาสเราที่เราจะเป็นโรคอ้วนหรือโอกาสที่เราจะเป็นเบาหวานเพราะเกิดจากการอักเสบอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงตามมา
ใช่ ค่ะ อืม อื ม เห็นไหมให้ลูกเลี้ยงสัตว์เนี่ยดีต่อใจนะแล้วก็ดีต่อจุลินทรีย์ด้วย
ใช่ใช่ ได้ทั้งสองอย่างถูกต้อืง
อ ม
ดังนั้นจริงๆพอเราสะอาดมากไปอะค่ะมันก็ เชื้อโรคหายไปแต่ว่าจุลินทรีย์ตัวดีหรือภูมิคุ้มกันเราก็
ไปด้วยก็พอดีพอดี
หายไปด้วย ใช่ค่ะ
ให้ลูกได้สัมผัสธรรมชาติได้เล่นได้เจอบ้าง
ต้อง
ในเวที่พอดีพอดีแต่ก็ไม่ใช่ว่าไปจับเขียงหมูแล้วเอามาลูบหน้าลูบตานะคะ
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นแล้วก็อย่างเวลาที่เราป่วยอะค่ะแล้วเราตัดสินใจไปโรงพยาบาลเลยอะจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะอะไร
<laughs> อืม ค่ะ อืม
การที่เราป่วยอะคือภูมิคุ้มกันเรามันต่ำอยู่แล้วเรามีโอกาสจะไปแลกเปลี่ยนเชื้อได้มากเหมือนกันดังนั้นพอเราตัดสินใจไป
ค่ะ อ่า
admit ที่โรงพยาบาลเลยอะโรงพยาบาลก็มีเชื้อโรคของเขาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อโรคดื้อยาเนาะ
อืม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  ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะไปได้รับเชื้อพวกนี้มาแทนจากสิ่งที่เราไปหนึ่งอย่างเราอาจจะได้ติดกลับมาอีกหนึ่งอย่าง
อืม ประสบการณ์ตรง
มันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของเราณตอนนั้นด้วยเนาะคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะติดอะไรกลับมาแต่ที่แน่ๆภูมิคุ้มกันเราอะตั้งต้นไว้เลยว่าอ่อนแน่นอน
อืม ค่ะ อืม อืมถ้าเราป่วยเนาะตอนนั้นลูกเข้าด้วย
อืม
RSV อยู่ไปแป๊บหนึ่งแถมโนโรไวรัส
ใช่
กว่าจะหายเลยยาวเลยค่ะ
บางทีเราไปจับไปโดนอะไรที่อยู่ในนั้นมันมีเชื้อโรคแล้วเราเอาเข้าตาเข้าปากโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแลกเปลี่ยนจุลินทรีย์ดังนั้นการแลกเปลี่ยนจุลินทรีย์มันมีจริง
อืมแต่เมื่อกี้คุณหมอพูดเรื่องแบบเข้าโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่พาลูกไปหาหมอนะ
อืม ค่ะ
คุณหมอคะขอเกณฑ์ของคุณหมอในการพาลูกเข้าโรงพยาบาลหน่อยคุณหมอมีเกณฑ์ยังไง
คืออย่างส่วนตัวนะคะ ถ้ามีไข้หรือมีอาการ basic เช่นเป็นหวัดอะมีไอ
ค่ะ
มีน้ำมูกแล้วดูแล้วปอดอะยังไม่ได้มีเสียง คือหลายๆคนอาจจะไม่มี steth หรือหูฟังเนาะเราเอาหูอะค่ะแทบที่หน้าอกเขาเลย
อืมอืม
เพราะว่าในความเป็นจริงเด็กอะหน้าอกเขาบางมาก เราได้ยินอยู่แล้ว ถ้ามันมีเสียงวีสหรือเสียงไม่วีสถ้ามันมีวีสคือมันมีเสียงแบบวีวีวีขึ้นมาเวลาเขาหายใจออกอะแสดงว่าหลอดลมเขาเริ่มตีบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่วีดวีดที่จมูกนะต้องที่อ๋อ
การหายใจมันยากไม่ใช่ไม่ใช่ที่หน้าอกถูกต้อง เพราะมันแปลว่าหลอดลมของเขาอะเล็กๆอะมันเริ่มตีบแล้วมันหายใจยากมันอาจจะมีอะไรไปอุด
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยเรารักษาเองไม่ได้ เราก็ไปโรงพยาบาลเพราะบางคนต้องพ่น
พาไปหาหมอ ค่ะ
เพื่อให้อาการหายใจมันทำได้ดี ไม่งั้นเขาจะเหนื่อยหอบ เราจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยลูกเราอะทำไมหายใจแล้วใช้กล้ามเนื้อคอในการหายใจ เพราะมันหายใจยากไงคะ มันไม่เข้าปอด อย่างเงี้ยก็ต้องไป แต่ถามว่าถ้ามีอาการแค่มีไข้ มีน้ำมูก มีไอเล็กๆน้อยๆ อย่างที่เราสามารถที่จะดูแลได้ หรือว่าไข้มันไม่ได้ดูสูงมากจนเกินไปที่เราไม่สามารถที่จะเช็ดตัวแล้วลดไข้ได้ อย่างเงี้ยเราก็จะพาไปนะ แต่ถ้าเรายังดูแลได้อะเราก็จะดูแลเอง
อืม อืม
เพราะว่ายังไงอะ environment ของบ้านเราอะก็ปลอดภัยที่สุด โอกาสที่จะไปติดเชื้อซ้ำซ้อนอะก็น้อยกว่า
อืมแล้วนอกจากเรื่องไข้อาการอื่นๆมีอีกไหมคะ
ค่ะ อาการอื่นๆเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการซึม
อืม
กินน้อยลงคือกินน้อยลงนี่ต้องดูด้วยนะว่าเฮ้ยเขากินไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม ค่ะ
เริ่มน้ำก็ไม่ได้แล้วถ้าน้ำยังได้เนี่ยยังพอมีหวัง
อ่า
เพราะถามว่าเวลาเราไปให้น้ำเกลือมันก็คือเพราะว่าเรากินน้ำไม่ได้ถูกต้องขาดน้ำ
ขาดน้ำอืม rehydrate
มีอาการบอกโหปากแห้งมากๆตาเริ่มโหลอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยเริ่มต้องไปแล้ว หรือมีอาเจียนพุ่งรุนแรงอันเนี้ยต้องไป
อืม
ต้องรีบไปเลยแหละ แต่ถ้ามันเป็นอาการที่แบบเอ้ยดูแล้วยังพอไหวลูกเราไม่ซึม
อืม
กินได้วิ่งเล่นได้ทั้งๆที่เขายังป่วยอยู่เลยอันเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวล
อืมอืมอืม อืมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของแต่ละบ้านด้วยเพราะว่าอย่างบ้านคุณหมอเนี่ยก็มีเวลาในการดูแล
ถูกต้องค่ะ อืม
มีคนเช็ดตัวมีอะไรอันเนี้ยต้องใช้ หลายๆเหตุผลประกอบกันอืม
ใช่แล้วอีกอย่างคือเราประเมินได้ไง คือพอเราดูอาการแล้ว
อืม
เอ้ย มันดูไม่ค่อยเยอะ
ใช
เราก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างว่าเราจะเสี่ยงไปรับเชื้อใหม่ไหม
่
หรือเราสามารถที่จะควบคุมมันได้
อืมแต่ถ้าใครที่คิดว่าเอ้ยดูเองไม่ไหวจริงๆอ่ะการที่ให้ลูกเราไปอยู่กับคุณหมออยู่ในที่ที่รักษาได้ใช่
ก็ปลอดภัยที่สุด ถูกต้องค่ะ
ประเด็นเนี้ยเจอคำถามมาเยอะค่ะเลยอยากให้คุณหมอช่วยบอก
อืม ค่ะ เด็กๆ ช่วงนี้ป่วยบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายด้วยนะคะ